มาแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วในช่องครัวตายายแนวกินอีสาน เห็นบ่นี่เนาะ เห็นคนน้อยนำบ่นี่ หนูสิพามากินขนมเส้น มือเดียว หนูเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ไห้ เบิ่งยะ <laughs> ผักก็มีใบบักกอกค่ะ อยู่จานทางหน้านี่ บักเขือ บักถั่ว แล้วก็ลวกผักผงชูรส สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน นู่นนู่นนู่น ใครเอ่ย เห็นไหม เออ สวัสดีครับก่อน พอว่าทันละได้กินพอคำซ้ำพี่น้อง เฮาก็เอาลงจาน หนูยินเสียงไห้ หนูก็ฟ้าวแล่นขึ้นไป คลิปนี้ก็ขออภัยเด้อค่ะ อย่าดราม่าเด้อว่าหนูกินแล้วก็ทั้งอุ้มลูก มาพี่น้องมา บักถั่ว อยากนำบ่ลูก ฮองท้องข้าวเหนียวกัน หนูย้านเผ็ด <laughs> จะ หิวลูก กินนมแล้วค่ะ หนูป้อนข้าวแล้ว ประตู งอแงเด้อ งอแงกับแม่เด้อ คนเก่ง ดีดเข้าตาลูกซะละ แซ่บ ขออนุญาตเอาบักถั่วให้ลูกแล้วค่ะ เขาถือซื่อค่ะ หนูล้างเกลือ ล้างน้ำส้มสายชูเรียบร้อยค่ะ ถือเอา มีสองอันเลย นั่น มีสองอัน คนเก่ง หยุด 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 อย่าซ่าว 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 ลูกบ่เอา คนดื้อเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ แต่แม่นอันนี้หลาย พี่น้อง หันปล่อยก็สิไห้ค่ะ นั่นกินแล้ว แซ่บคัก หวาย ฟันขึ้นสองซี่ แม่ลืมเอากรรไกรลงมาให้ ฟ้าวนำมัน พี่น้องหลาย บ่แม่นฟ้าวนำมัน อันนี้ก็เลยอุ้มลงมาเลย สวัสดีครับ ใครอยู่ในนั้น ใช่หมาเบลไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ 7 เดือนแล้วค่ะ 7 เดือนฟันขึ้นสองซี่ ดื้อพร้อม ศูนย์ <laughs> ศูนย์คันแข้ว พี่น้องอย่าด่าหมาหนูเด้อ <laughs> เทิงถ่ายเทิงกิน หยังลูก น้ำลายกับพ่อน้ำลาย เพิ่นเจ็บเหงือกไหมคะ น่ะ เจ็บเหงือก แซ่บ แซ่บหลาย เทิงกินเทิงอุ้มลูก เทิงแซ่บ ใครอยู่ในนั้น ผู้ใดดุ ฮะ มันบักหลาบ่ มันลำเบียวบ่ นะฮะ ฮะ มันลำเบียวบ่ลูก ฮะ ผ่าน ไข้แล้วกินข้าวแล้ว หัวเติงหัวเตินเนี่ย หนูยังมีกะจิกะใจเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายหลาย นั่นนะ หันคิดฮอดกันพ้อกันว่า หนูอยากคิดฮอด เฮ็ดแนวใดเนาะ เทิงโควิดกับพ่อโควิด โอ้ย พี่น้องเอ้ย บอกกับว่า อันโควิดมาแม่นบ่ เพิ่นงดเยี่ยมลูกอยู่โรงพยาบาล ใจหนูสิขาด หนูคิดฮอดหลาย เทิงไห้ <laughs> ทรมาน สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ สู้กันเอา ผู้ดีก็ดี ผู้รวยก็รวย ผู้บ่มีเงินก็สู้ไป มีลูกมีเต้าก็สู้ไป กระชาย หันหน้าเบิ่งกล้องนะแม่ลูก แม่นผู้ใด แม่นผู้ใดน้อ มันคือหมาเบลแท้น้อ แม่นบ่ เอาอยู่บ่ อันนี้มันบ่แม่นคะน้าลูก กินบ่ได้ เด็กน้อยกินบ่ได้ เห็นอัน ผักผงชูรสอยากกินนำแม่ ขึ้นดังแล้วกินกระชาย คนดื้อ หนูนี่เข้าไปตอบเมนต์อยู่เด้อค่ะ